การสร้างเมือง มัณฑะเลย์ กับตำนานความสยดสยองของธรรมเนียมพม่า การสร้างเมือง มัณฑะเลย์ กับตำนานความสยดสยองของธรรมเนียมพม่า เป็นอย่างไร เนื่องจากเมืองหลวงเก่าอย่างอังวะและอมรปุระนั้นเกี่ยวข้องกับการประสบความอัปยศ และความพ่ายแพ้ที่น่าโศกเศร้าของพม่า ที่มีต่ออังกฤษในสงครามทั้งสองครั้ง เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก และปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง พระเจ้ามินดงกษัตริย์พม่าจึงโปรดให้สร้างเมืองหลวงขึ้นใหม่ นั่นคือ มัณฑะเลย์ ให้ยิ่งใหญ่และมีความวิจิตรงดงาม มัณฑะเลย์เริ่มก่อสร้างเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด พระเจ้ามินดงทรงย้ายราชสำนักมายังเมืองหลวงใหม่เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด หลังจากสร้างเพียงพระราชวังเสร็จเท่านั้น กระทั่งเมืองมัณฑะเลย์สร้างเสร็จสมบูรณ์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด เพราะความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ต่ออังกฤษ ที่ทำให้เกิดความสูญเสียทั้งกำลังคน กำลังทรัพย์กำลังใจและผืนแผ่นดินทำให้ทรงตัดสินใจย้ายเมืองหลวง แต่มีสาเหตุอีกประการหนึ่งที่เร่งให้ย้ายเมืองหลวงคือ ความเชื่อส่วนพระองค์ของพระเจ้ามินดง ทรงมีความเชื่อเรื่องฤกษ์ยามวิญญาณภูตผีว่าดูแลรักษาพระนครไม่ดีจนทำให้ผีบ้านผีเมืองไม่พอใจจึงบันดาลให้เกิดความเลวร้ายต่างๆขึ้นและยังทรงเคยสุบินเกี่ยวกับเมืองริมเขามัณฑะเลย์มาหลายครั้ง อันเป็นมงคลนิมิตที่ทำให้ทรงตัดสินใจย้ายเมืองหลวง หลังจากดูฤกษ์ยามและให้เจ้าพนักงานไปสำรวจพื้นที่แล้ว จึงเลือกพื้นที่ใกล้เขามัณฑะเลย์สร้างเป็นเมืองหลวงใหม่ ในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด พระเจ้ามินดงพระราชทานโคกระบือพันธุ์ข้าวและเครื่องมือต่างๆให้เจ้าพนักงานเดินทางไปหักร้างถางพกเมืองหลวงแห่งใหม่ล่วงหน้า พร้อมกับให้ชาวบ้านเข้าจับจองพื้นที่ และทรงตรัสกำชับให้เร่งสร้างพระราชวัง พระตำหนักศาลาราชการอื่นๆให้แล้วเสร็จตามฤกษ์ยามที่กำหนด พระราชวังหลวงที่เมืองอมรปุระ ทว่าในระหว่างนั้นกลับเกิดอาเพศที่คนโบราณเชื่อว่าเป็นสัญญาณเตือนขององค์การย้ายเมืองหลวงใหม่ ทั้งพระเศวตกุญชรช้างหลวงของพระเจ้ามินดงล้ม ตาย และไฟไหม้พลับพลาพระมหายุวราชา แต่โหรหลวงก็ถวายคำทำนายไปในทางที่ดี ต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด เกิดพายุใหญ่ฟ้าผ่าปราสาทที่สร้างขึ้นใหม่ในพระราชวังหลวงที่เมืองมัณฑะเลย์แต่พระเจ้ามินดงก็ทรงเชื่อว่าเป็นสุภนิมิตอันดีว่าจะมีชัยต่อข้าศึกศัตรู เมื่อถึงกำหนดมงคลฤกษ์แล้วพระเจ้ามินดงพร้อมด้วยข้าราชบริพารจึงเสด็จสู่พระราชวังหลวงแห่งใหม่ บำเพ็ญพระราชกุศลต่างๆมากมายเพื่อเฉลิมฉลองพระราชวังหลวงให้รุ่งเรืองสมเป็นศูนย์กลางอำนาจแห่งใหม่ของอาณาจักร การย้ายราชสำนักมายังเมืองมัณฑะเลย์นี้ได้ขนเอาทรัพย์สินเงินทอง และของมีค่าจำนวนมากจากเมืองอมรปุระไปด้วยทั้งหมด มีบันทึกไว้ว่าการย้ายเมืองหลวงในครั้งนั้นเมืองอมรปุระที่เคยเป็นราชสำนักอันหรูหราและสว่างไสวพอขบวนสุดท้ายของพระเจ้ามินดงออกจากชานเมืองไป เมืองอมรปุระก็กลายเป็นเมืองเก่าทันที คือเห็นแต่สุนัขกลางถนนโบสถ์วิหารที่ปรักหักพังและละอองฝุ่น ชาวต่างประเทศได้บรรยายเมืองมัณฑะเลย์ในช่วงเวลานั้นไว้ว่า เมืองมัณฑะเลย์ที่สร้างขึ้นเมื่อครั้งพระเจ้ามินดงนั้น จากฝั่งแม่น้ำอิระวดีขึ้นไปจนถึงภูเขามัณฑะเลย์ประมาณ ยี่สิบ ไมล์เป็นสภาพเหมือนเมืองตั้งอยู่บนระหว่างที่ราบริมแม่น้ำกับเชิงภูเขา เป็นเมืองที่สวยงามและดูเป็นเหมือนศูนย์รวมแห่งความสุข รอบพระราชวังซึ่งขุดเอาดินมาถมเป็นเนินเมืองสร้างเป็นคูน้ำกว้าง ปลูกดอกบัวไว้เป็นช่วงๆริมขอบกำแพงวังมีต้นไม้ขึ้นเรียงรายดูร่มรื่น ระหว่างคูสองฝั่งมีสะพานยาวทอดข้ามจากสะพานข้ามคูออกมา ทางเชิงเขามัณฑะเลย์ปอลูกไม้ดอกไว้เป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่เป็นกุหลาบสีแดงซึ่งยามนั้นก็กำลังผลิดอกพร้อมกันมากมาย จนดูเหมือนทุ่งไร่ดอกกุหลาบถัดไปนั้นเป็นภูเขากั้นระหว่างพม่ากับแคว้นไทยใหญ่ นอกคูออกมาเป็นถนนที่ตัดขึ้นใหม่ มีต้นไม้เรียงรายอยู่สองฟากทาง โดยมากเป็นต้นทองกวาวแต่ถนนในพม่าส่วนใหญ่มีฝุ่นค่อนข้างมากในช่วงฤดูแล้ง ภาพ พระราชวังมัณฑะเลย์มีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีคูน้ำขนาดใหญ่และกำแพงสูงตระหง่านล้อมรอบทั้งสี่ด้าน กำแพงแต่ละด้านมีประตูใหญ่สามประตูรวมสิบสองประตู ท้องพระโรงสำหรับออกว่าราชการในพระราชวังมัณฑะเลย์ แต่ในช่วงการสร้างพระราชวังมัณฑะเลย์นั้น มีบันทึกในพงศาวดารพม่าและเอกสารของชาวต่างประเทศที่บันทึกเกี่ยวกับความโหดเหี้ยมสยดสยองของธรรมเนียมพม่า ที่ต้องเลือกคนมา ฝังทั้งเป็น แต่ละจุดก่อนจะลงเสาหลักและเริ่มการก่อสร้าง เพื่อให้เป็นเทพารักษ์ประจำเมือง พระเจ้ามินดงรับสั่งให้จับคน ห้าสิบสอง คนมาขุดหลุมฝังทั้งเป็นเพื่อเป็นเครื่องสังเวยและให้เป็นเทพารักษ์ประจำเมือง โดยให้เจ้าพนักงานขุดหลุมฝังไว้ตามแต่ละจุด กล่าวคือบริเวณประตูทั้ง สิบสอง ประตูฝังหลุมละสามคนบริเวณมุมกำแพงทั้งสี่มุมฝังหลุมละหนึ่งคนบริเวณท้องพระโรงสำหรับออกว่าราชการ ฝังอีกสี่คนส่วนที่เหลือให้ฝังยังบริเวณต่างๆกระจายทั่วพระราชวังหลวงโดยมากจะฝังไว้ตรงประตูที่จะเข้าสู่พระราชมณเฑียรชั้นใน ก่อนจะฝังคนทั้งเป็นเพื่อให้เป็นเทพารักษ์ประจำเมือง พระสงฆ์กราบทูลทัดทานไว้มากว่าไม่ได้เป็นไปเพื่ออความไม่มีภัยอันตรายตามหลักพระพุทธศาสนา แต่พระเจ้ามินดงทรงเชื่อถือคติของพวกพราหมณ์และโหรหลวงมากกว่าพวกนี้เป็นชาวอินเดียมารับราชการในราชสำนัก มีความรู้ด้านโหราศาสตร์และคัมภีร์พระเวท ในหนังสือราชบัลลังก์พม่าเล่าถึงการเลือกคนมาฝังทั้งเป็นไว้ดังนี้ ตำรวจส่งเจ้าหน้าที่ไปเลือกเอาคนชั้นผู้ดีมีตระกูล ซึ่งเกิดมาในวันตามฤกษ์เห็นจะถือเอาคนเกิดวันเสาร์กับวันอังคาร ที่นับว่าเป็นวันแข็งที่สุดในสัปดาห์ ถ้าเป็นผู้ชายเลือกเอาผู้ชายที่มีร่างกายบริสุทธิ์ปราศจากรอยสัก ซึ่งตามธรรมเนียมคนพม่าพอเกิดมาชอบสักกันเต็มตัว อย่างน้อยมักสักลงในส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ถ้าเป็นผู้หญิงต้องเลือกเอาผู้หญิงที่ยังไม่ได้เจาะหู ข้อนี้ก็เป็นเรื่องหาได้ยากเพราะพวกผู้หญิงพม่าที่เกิดมาพ่อแม่ก็จัดพิธีเจาะหูตามธรรมเนียมไว้ก่อนทุกคน แต่เรื่องที่จะเลือกเอาแต่ผู้ชายที่ไม่มีรอยสัก และผู้หญิงไม่มีรอยเจาะหูนั้นไม่มีคนทั้งหลายรู้ชาวเมืองรู้กันแต่ว่าทางบ้านเมืองจะมาจับคนไปฝังทั้งเป็น เพื่อเป็นเทพารักษ์ประจำเมืองพอข่าวนี้ล่วงรู้กันไปในหมู่พลเมือง เล่ากันว่าทางกรุงอมรปุระเมืองหลวงเก่าและตามบ้านเรือนทุกแห่งมีสภาพเหมือนเมืองร้างคนทั้งหลายพากันหนีเข้าป่าหมดไม่มีใครอยู่รอรับเคราะห์กรรมอากาศที่เคยสว่างกลับมืดมิดความอบอุ่นที่เคยมีกลายเป็นความหนาวสั่นเพราะความกลัวภัย ฝ่ายเจ้าหน้าที่ผู้มีหน้าที่หาคนมาฝัง เมื่อเห็นราษฎรพากันหนีหน้าไปหมด ก็ใช้ความดุร้ายเป็นเครื่องแทน ความฉลาดใช้วิธีล่อหลอกราษฎรด้วยวิธีตั้งโรงละครสาธารณะมีการแสดงต่างๆอันเป็นที่พอใจของราษฎรแล้วประกาศลวงเอาแก่ราษฎรว่าให้เข้ามาชมละครในคราวฉลองเมืองใหม่ ฝ่ายราษฎรไม่รู้เท่าถึงการอยากจะดูละครหลวงมากกว่ากลัวตาย หรือเพราะไม่รู้ว่าตนจะต้องถึงแก่ความตาย ก็พากันออกจากป่าเข้ามาดูละครพวกเจ้าหน้าที่เห็นราษฎรดูละครเพลินอยู่ จึงตรงเข้าจับกุมเลือกเอาคนที่ตนต้องการ ปรากฏว่าในวันนั้นมีคนถูกจับไปเป็นจำนวน ห้าสิบสอง คนตามกำหนดที่พราหมณ์ผู้ฉลาดทูลแด่พระเจ้ามินดงไว้ ครั้นแล้วพิธีฝังคนทั้งเป็นก็เริ่ม กรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงบันทึกเล่าเรื่องนี้ไว้ว่า ที่มุมเมืองข้างภายนอกมีศาลเทพารักษ์ และว่ามีรูปยักษ์อยู่ในนั้นทั้งสี่มุมแต่ฉันไม่ได้เห็นแก่ตาการฝังอาถรรพ์เมืองมัณฑะเลย์มีในหนังสือฝรั่งแต่ง บางเรื่องว่าเอาคนฝังทั้งเป็นณที่ต่างๆถึง ห้าสิบสอง คนแต่มีผู้แต่งคนหนึ่งกล่าวว่าการที่เอาคนฝังทั้งเป็นนั้นมีในตำราจริง และเคยทำกันแม้ในยุโรปเมื่อดึกดำบรรพ์แต่พม่าเลิกเสียแล้วช้านานใช้โอ่งใส่น้ำมันฝังเป็นอาถรรพ์แทน